ตัดขาด
อันนี้ตัดขาดเหล็กฉากนะครับ
ตัดขาด
แล้วก็
พร้อมแล้วบอก
ทะลุออกมาตรงนี้สามารถตั้ง stopper ชนตามระยะตัวนี้ได้ นะครับ โอเค
ยัง
อ้าว
เลยครับ จับไว้
เรียบร้อยอันนี้สำหรับเหล็กฉากนะครับ
เอาชิ้นนู้นมา
เดี๋ยวจะทำเป็นเข้ามุม45ให้ ดูที่เหล็กฉากที่เราตัดออกไปนะครับ ปึ๊บมันก็จะมี station ที่ เข้ามุม45ดีไซน์ให้อยู่แล้ว นี่นะครับ ทั้งสองมุมเดี๋ยวจะตัด45ออกทั้งสองมุมแล้วก็มาจอยเป็นมุม โอเค เห็นไหมครับ นี้ แล้วก็เอาลง โอเคพอสองมุมเสร็จแล้วก็เดี๋ยวมาจอยกัน โอเคอันนี้ก็ตัดผ่าจับหน่อย
จับ เศษออก
โอเค
เศษออก
เดี๋ยวเพิ่งลงเอาหยิบเศษออกก่อนใช่ โอเคนั่นแหละโอเค
มา โอเค ยับ
โอเค เสร็จแล้วก็เอาสองชิ้นมาจอยกันครับ เข้ามุมพอดี45องศา นะครับสวยงาม โอเคครับ